สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานผลการปฏิบัติงานของกองความปลอดภัยแรงงานระหว่างวันที่ 21 ถึง 25 มีนาคม 2565 มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกได้เลยค่ะ วันอังคารที่ 22 มีนาคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา นายศักดิ์สิน ตุลาธร ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน ได้เข้าร่วมประชุมคณะทำงาน จัดทำร่างข้อบังคับสภาวิชาชีพวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ว่าด้วยการประกอบวิชาชีพวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีควบคุม สาขาอาชีวอนามัยและความปลอดภัย ครั้งที่ 2/2565 ผ่านระบบออนไลน์ โดยที่ประชุมได้ร่วมกันพิจารณาร่างดังกล่าว จำนวน 3 หมวด ประกอบด้วย มาตรฐานการประกอบวิชาชีพ คุณสมบัติของผู้ขอรับใบอนุญาต และการออกใบอนุญาต การพักใช้ และการเพิกถอนใบอนุญาต จากนั้นเวลา 13:30 น.ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงาน ได้เข้าร่วมการประชุมหารือแนวทางการดำเนินงานร่วมกันกับองค์กรแรงงานระหว่างประเทศ หรือ ILO และสถาบันส่งเสริมความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน ผ่านระบบออนไลน์ วันพุธที่ 23 มีนาคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา ประชุมคณะกรรมการพิจารณามาตรฐานนิติบุคคลที่ขออนุญาตเป็นผู้ให้บริการด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน ครั้งที่ 5/2565 โดยมีนายสมพศ กวางแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานในการประชุม นายศักดิ์สิน ตุลาธร ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงานเข้าร่วมประชุม ในที่ประชุมร่วมกันพิจารณาการเห็นชอบให้นิติบุคคลที่ขออนุญาตเป็นผู้ให้บริการด้านความปลอดภัยประเภทต่างๆ จำนวน 39 หน่วยงาน จากนั้นผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงานเข้าร่วมประชุมกับสำนักงานประกันสังคม โดยที่ประชุมร่วมกันหารือเกี่ยวกับประเภทและชนิดของข้อมูลสถิติการประสบอันตรายจากการทำงาน รวมถึงวิธีการทางเทคโนโลยีสารสนเทศในการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างสองหน่วยงาน เพื่อการจัดทำระบบแสดงผลในรูปแบบแดชบอร์ดสำหรับใช้ในการวางแผนการดำเนินงานด้านความปลอดภัย ซึ่งจะนำไปสู่การลดสถิติการประสบอันตรายจากการทำงานของประเทศไทย จากนั้นเวลา 17:45 น.นายนิยม สองแก้ว อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน พร้อมด้วยนายสมพศ กวางแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานและคณะ เข้าตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจชุดเตรียมสถานที่และเตรียมความพร้อมการจัดงาน ภาคีร่วมใจก่อสร้างปลอดภัย ณ ห้องประชุมชั้น 5 กระทรวงแรงงาน โดยมีนายศักดิ์สิน ตุลาธร ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงานให้การต้อนรับ และรับฟังคำแนะนำเพื่อให้การจัดงานเป็นไปด้วยความเรียบร้อย วันพฤหัสบดีที่ 24 มีนาคม 2565 เวลา 14 นาฬิกา จัดโครงการ ภาคีร่วมใจก่อสร้างปลอดภัย ภายใต้มอตโต้ Safe Con Save Life โดยมีนายสุรชัย ชัยตระกูลทอง ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงแรงงาน เป็นประธานในพิธีเปิดงาน นายศักดิ์สิน ตุลาธร ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงานเข้าร่วมเป็นเกียรติ การจัดโครงการในครั้งนี้เพื่อเสริมสร้างความตระหนักรู้เชิงป้องกันอุบัติเหตุในการทำงานก่อสร้าง ให้แก่สถานประกอบกิจการประเภทก่อสร้างและภาคีเครือข่ายภาคการก่อสร้าง ให้มีการเปลี่ยนแปลง ดำเนินการป้องกันไม่ให้เกิดสภาพปัญหาความไม่ปลอดภัยจากการทำงาน ปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎหมายและต้องหันมาร่วมใจกันเพื่อลดสถิติการประสบอันตรายและเจ็บป่วยจากการทำงานก่อสร้าง โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 450 คน วันศุกร์ที่ 25 มีนาคม 2565 เวลา 9:30 น.ประชุมคณะกรรมการบริหารกองทุนความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน ครั้งที่ 2/2565 ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2565 โดยมีนายสมพศ กวางแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธาน นายศักดิ์สิน ตุลาธร ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงานเข้าร่วมประชุม ในการประชุมครั้งนี้เพื่อสรุปผลการดำเนินงานของฝ่ายเลขานุการ ประจำปีงบประมาณ 2565 รวมทั้งรายงานแผน ผลการปฏิบัติงานและการเบิกจ่ายงบประมาณของกองทุนความปลอดภัย จากนั้นเวลา 13:30 น.ผู้อำนวยการกองความปลอดภัยแรงงานได้เข้าร่วมการประชุมคณะอนุกรรมการยกร่างมาตรฐานกำหนดหลักเกณฑ์ วิธีการและเงื่อนไขในการจัดให้มีเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน บุคลากร หน่วยงาน หรือคณะบุคคลเพื่อดำเนินการด้านความปลอดภัยในสถานประกอบกิจการ ครั้งที่ 3/2565 2565 โดยมีนายสมพศ กวางแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธาน ที่ประชุมพิจารณาร่างประกาศกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เรื่อง หลักเกณฑ์ วิธีการ และเงื่อนไขการฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน ผู้บริหารหน่วยงานความปลอดภัย คณะกรรมการความปลอดภัยของสถานประกอบกิจการ และการประเมินเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงาน เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ที่เพิ่มสูงขึ้น ขอให้ทุกท่านอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัย พกเจลแอลกอฮอล์ และล้างมือบ่อยๆ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเอง และทั้งหมดนี้เป็นการรายงานผลการปฏิบัติงานในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารของกองความปลอดภัยแรงงานกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
กสร.คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน